สวัสดีครับ วันนี้มาทำ preview เฉพาะกิจนะครับ กับเครื่องรุ่นล่าสุดที่ทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นตู้เปล่าเครื่อง Canto นะครับ KTB ARC 451 นะครับ ตัวสีฟ้า ซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับ เมื่อก่อนผมทำขายอยู่ตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมานะครับ ราคา 6,900 บาท ก็คือพัฒนามาหลายรุ่นนะครับ แล้วก็มียอดจำหน่ายมากกว่า 500 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็ทำให้ผม มีวันนี้นะครับ ก็เพราะเครื่องรุ่นนี้ ตอนนั้นเปิดตัวมาที่ราคา 6,900 บาท เป็นเครื่องที่ควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับสำหรับวันนี้เรามาทำการ modify ใหม่นะครับ โดยปรับราคาลงมาให้ถูกลงมาเกือบครึ่งนะครับ คือเหลือ 3,900 บาทนะครับ เริ่มต้น มีการทำงานโดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับในการควบคุม มีโปรแกรมการทำงานทั้งหมด 6 โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆ แล้วการใช้งานจริงๆ เราจะใช้อยู่แค่ 5 โปรแกรมนะครับ ส่วนโปรแกรมอีก 1 โปรแกรมก็คือโปรแกรมตู้เชื่อมเราจะไม่ใช้งานนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาทำ preview เฉพาะกิจให้ชมแบบรวบรัดตัดตอนนะครับ ก็คือทำแบบรวดเร็วทันใจก็คือให้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับตู้รุ่นนี้นะครับมีโปรแกรมการทำงานทั้งหมด 6 โปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมี volume อยู่ 2 ตัวนะครับ คือ volume ตัวนี้ขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกโปรแกรมนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด 6 โปรแกรม สวิตช์ด้านบนตัวนี้เป็นสวิตช์เลือกโปรแกรมนะครับ ส่วน volume ด้านนี้ก็จะเป็น volume เป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมของในแต่ละโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะ ทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มต้นเปิดเครื่องกันเลยนะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วจะเห็นโชว์โลโก้เบอร์โทรของผมนะครับ แล้วก็จะบูตเข้าสู่โปรแกรมที่ 1 โปรแกรมที่ 1 ก็คือโปรแกรมควบคุมแอมป์นะครับ คือตัวนี้สามารถคุมแอมป์ได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 50 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคีบแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้คีบแบตเตอรี่ ตู้รุ่นเริ่มต้นราคา 3,900 บาท จะไม่มีระบบเสียงเตือนคีบผิดขั้ว จะไม่มีระบบรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่องนะครับ เป็นระบบ Half Wave ราคาเริ่มต้นที่ 3,900 บาท แต่ถ้าเป็นรุ่น Full Wave ก็จะเพิ่มเป็น 4,500 บาท แต่การทำงานทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็น Half Wave หรือ Full Wave นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก ส่วนราคาเริ่มต้นก็เป็น Half Wave นะครับ 3,900 บาท ซึ่งตู้ที่ผมเอามาทำ preview ให้ดูวันนี้ก็เป็นตู้รุ่น Half Wave นะครับ ราคา 3,900 บาทนะครับ ก็อันดับแรกแล้วก็คีบขั้วแบตเลยนะครับ ผมจะลองคีบขั้วแบตให้ดูนะครับ ถ้าเราคีบขั้วแบตแล้วสังเกตที่โวลต์ตรงนี้นะครับ อาจจะมองลำบากนิดนึง จะโชว์โวลต์แบต 13.5 โวลต์ครับ ซึ่งเป็นแบตที่ผมใช้ทดสอบประจำเป็นแบตที่เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ก็การทดสอบอาจจะ ใช้แบตลูกนี้เป็นมาตรฐานสำหรับผมนะครับ เพราะมีอยู่ลูกเดียวตอนนี้ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ พอคีบแบตโชว์โวลต์แบตนะครับ 13.5 โวลต์ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ 1 ก็คือโปรแกรมควบคุมแอมป์นะครับ คือจะมีตำแหน่งขีดตรงนี้นะครับ ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 นะครับ ก็จะบอกในแต่ละโปรแกรม แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ตัวเลขไว้นะครับ ก็ให้สังเกตที่ขีดด้านล่างคือโปรแกรมที่ 1 ขีดที่ 2 คือโปรแกรมที่ 2 ขีดที่ 3 คือโปรแกรมที่ 3 ขีดที่ 4 คือโปรแกรมที่ 4 ขีดที่ 5 คือหมุนมาขวามือสุดนะครับ คือโปรแกรมที่ 5 ส่วนระหว่างครึ่งล่างสุดกับขีดที่ 2 นะครับ ถ้าเราปรับมาตรงครึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่ 6 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆ รวดเร็วรวบรัดตัดตอนนะครับ ผมจะเริ่มที่โปรแกรมที่ 1 แบบเร็วๆนะครับ ตอนนี้เราเลือกโปรแกรมที่ 1 คือถ้า volume อยู่ในตำแหน่งต่ำสุดนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมา มันก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 1 นะครับ ผมจะลองปรับแอมป์ไปที่ 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์คือในบรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะครับ จะมีแอมป์คือเราหมุน volume มันก็จะสามารถควบคุมได้ตั้งแต่ 0 ถึง 50 แอมป์ตอนนี้ผมปรับไปที่ 4 แอมป์นะครับ ลองดูนะครับว่าเข็มแอมมิเตอร์เขาก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับ จนถึง 4 แอมป์ อันนี้เป็นการทำงานในโปรแกรมที่ 1 นะครับ ก็รอดูนะครับ ตอนนี้เข็มแอมมิเตอร์ก็กำลังไต่ระดับขึ้นมานะครับ หน้าจออาจจะมองไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมเลื่อนเข้าไปให้อีกนิดนึงนะครับ ให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ 1 นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้ กระชับที่สุดนะครับ จะไม่ให้ยืดเยื้อ เพราะว่าจะได้อธิบายทุกโปรแกรม ในคลิปเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ กระแสก็ขึ้นมาประมาณ 4 แอมป์แล้วนะครับ ผมล็อกกระแสไว้ที่ 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์ในบรรทัดที่ 2 จะเห็นแอมป์แล้วก็ 4 นะครับ แล้วก็ดูเข็มแอมมิเตอร์ก็กำลังไต่ขึ้นมา 4 แอมป์อันนี้เป็นการล็อกแอมป์ที่ 4 แอมป์นะครับ ในโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ ยังสามารถฟื้นฟูได้หรือว่าไม่มีปัญหาภายในตัวแบตเตอรี่เองนะครับ การล็อกกระแสก็จะทำงานไปตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราตั้งไว้ 4 แอมป์ถ้าแบตปกตินะครับ ถ้าจะฟื้นได้หรือแบตไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะล็อกกระแสได้ไม่เกิน 4 แอมป์แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ในโปรแกรมนี้เราตั้งไว้ 4 แอมป์แต่เข็มแอมมิเตอร์ขึ้นสูงกว่า 4 แอมป์นะครับ อาจจะไต่เป็น 5 แอมป์ 6 แอมป์ไปเรื่อยๆจนถึง 10 แอมป์หรือ 10 กว่าแอมป์เนี่ยให้รู้ไว้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกที่เอามา ทำการฟื้นฟูนะมีปัญหาอยู่นะครับ ให้ตรวจเช็ค แผ่นธาตุตรวจเช็คความต้านทานแล้วก็ วัดค่ากดช่องต่างๆดูนะครับ เราจะรู้เลยว่าถ้าเครื่อง ตั้งไว้ที่ 4 แอมป์แต่มันไต่แอมป์ขึ้นไปเกินที่เราตั้งไว้ก็คือแบตเตอรี่ผิดปกตินะครับ ให้เช็คที่แบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่อาการผิดปกติของเครื่องนะครับทำให้เรารู้ว่าแบตลูกนั้นอาจจะมีปัญหาอาจจะไปต่อไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในโปรแกรมที่ 1 ก็ตอนนี้แอมป์ล็อกอยู่ที่ 4 แอมป์เรียบร้อยนะครับ พอเขาล็อกกระแสได้แล้วเขาก็จะสวิงเข็มก็จะสวิงอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็นการกระตุ้นก็คือจะ เป็นการ พยายามล็อกความถี่นะครับ ล็อกความถี่แล้วก็ล็อกแอมป์นะครับ ให้อยู่นิ่งก็เลยจะมีการขยับก็คือเป็นการทำงานในโปรแกรมที่ 1 นะครับ เป็นปกตินะครับ ตอนนี้แอมป์ก็อยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ เป็นการล็อกกระแสที่ 4 แอมป์ ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมที่ 2 นะครับ ตอนนี้ผมจะลด volume ลงมาต่ำสุดก่อนนะครับ การเลือกโปรแกรมที่ 2 นะครับ ถ้าเราลด volume ลงมาต่ำสุดเข็มแอมป์ก็จะตกมาที่0นะครับ เราก็กดสวิตช์ด้านบนได้เลยนะครับ พอกดแล้วเราหมุนไปที่ขีดที่2นะครับ คือโปรแกรมที่ 2 รอเครื่องบูตแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 2 ครับ ตอนนี้เข้าสู่โปรแกรมที่2เลยนะครับ โปรแกรมที่ 2 ก็คือโปรแกรมวัดโปรแกรมคุมโวลต์นะครับ ไม่ใช่วัดโวลต์คุมโวลต์นะครับ ก็คือสามารถคุมโวลต์ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 36 โวลต์นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะลองปรับไปที่ประมาณ 15 โวลต์นะครับ เพราะเหตุผลที่ต้องปรับไปสูงก็เพราะว่า แบตลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกนิดนึง ถ้าเราปรับเข้ามาในส่วนโปรแกรมที่ 2 แล้วนะครับ โปรแกรมจะยังไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องลด volume ลงมาตำแหน่งซ้ายมือสุดก่อนนะครับ พอลดลงมาตำแหน่งซ้ายมือสุด ตัว T ก็คือเวลาในบรรทัดที่ 4 จะเริ่มเดินทำให้เรารู้ว่าตอนนี้โปรแกรมเริ่ม พร้อมทำงานแล้วนะครับ ผมจะลองปรับโวลต์ไปที่ประมาณ 15 โวลต์นะครับ เหตุผลที่ต้องปรับโวลต์สูงเพราะแบตลูกนี้เป็นแบตที่เต็มแล้วนะครับ full แล้วก็คือ ถ้าเราจะตั้ง 13 โวลต์กว่าๆมันก็จะไม่เห็นผลนะครับ เพราะมันเต็ม 13.3 13.4 โวลต์ ผมจะปรับไปที่ประมาณ 15 โวลต์แล้วกันนะครับ ให้เห็น ว่าถ้าเรา ปรับโวลต์ไว้ เขาก็จะ ไต่ไปตามที่เราตั้งค่าโวลต์ไว้นะครับ โดยเป็นการ ล็อกกระแสนะครับ ก็คือจะเป็นการปรับกระแสอัตโนมัติตามโวลต์ที่เราตั้งนะครับ ในโปรแกรมที่ 2 ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ ผมจะลองตั้งไป 10 17 ก็ได้ครับ เอาให้เห็นชัดๆเลย เขาก็จะไต่ขึ้นไปที่ตามที่เราตั้งไว้นะครับ จะได้เห็นผลนะครับ 17 โวลต์เขาก็จะค่อยๆไต่ขึ้นมาให้ดูบรรทัด ขวามือนะครับ ด้านบนก็จะเป็นการไต่ระดับของโวลต์ที่เราตั้งไว้ โวลต์ที่ตั้งไว้อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ V 17 โวลต์ ด้านขวาก็จะไต่ไปเรื่อยๆ จนถึง 17 โวลต์ที่เราตั้งไว้นะครับ โดยจะเป็นการปรับกระแสให้โดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ก็เป็นการทำงานในโปรแกรมที่ 2 นะครับ ก็อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้กระชับที่สุด ให้จบในคลิปเดียวเลยนะครับ ทุกโปรแกรม ตอนนี้โวลต์ก็ขึ้นมาถึง 17 โวลต์ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ กระแสก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 แอมป์ 2.5 ถึง 3 แอมป์นะครับ เป็นการปรับกระแสแบบ อัตโนมัติตามโวลต์ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในโปรแกรมที่ 2 เป็นโปรแกรมคุมโวลต์ โดยสามารถปรับโวลต์ได้ 0 ถึง 36 โวลต์ โดยเขาจะเลือก กระแสชาร์จให้โดยอัตโนมัตินะครับ จากโวลต์ที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งผมตั้งไว้ 17 โวลต์ ตอนนี้ 17 โวลต์แล้วนะครับ ก็คือตามที่เราตั้งไว้กระแสก็อยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์กว่าๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในโปรแกรมที่ 2 ต่อไปจะเป็นโปรแกรมที่ 3 นะครับ ให้ลด volume ลงมาต่ำสุดก่อนนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะในขณะใช้งานนะครับ ถ้าไฟติดแสดงว่าจ่ายพันจ่ายกระแสจ่ายโวลต์ออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลด volume ลงต่ำสุดซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 3 นะครับ โดยการกดที่สวิตช์ตัวนี้ แล้วก็หมุนมาที่ ตำแหน่งกลางก็คือโปรแกรมที่ 3 นะครับ เขาก็จะบูตเข้าโปรแกรมที่ 3 ให้นะครับ ตอนนี้หน้าจอก็โชว์เป็นโปรแกรมที่ 3 เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องลด volume ลงมาต่ำสุดเสมอนะครับ เพื่อให้โปรแกรมทำงาน ถ้าเราไม่ลดลงมาต่ำสุด ทีตรงบรรทัดสุดท้ายด้านซ้ายมือนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเราลดลงมาสุดนะครับ เขาจะเริ่มเดิน เวลาจะเริ่มเดิน แล้วก็โชว์โปรแกรมแบบสมบูรณ์นะครับ โปรแกรมที่ 3 ก็คือโปรแกรมสลายซัลเฟตนะครับ ซึ่งเป็นการปล่อยความถี่สลับความถี่แทรกความถี่เข้าไปกับความถี่เดิมของตู้เชื่อมนะครับ โดยสามารถปรับความถี่ในโปรแกรมที่ 3 นี้ volume ด้านซ้ายมือจะใช้ปรับความถี่ได้นะครับ สูงสุดคือ 2 กิโลเฮิรตซ์นะครับ 2,000 เฮิรตซ์ โดยในที่นี้ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือ 1 กิโลเฮิรตซ์ เราก็ปรับได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการ ผมจะตั้งไว้ที่ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ 1,000 เฮิรตซ์แล้วนะครับ หน้าจอบรรทัดที่ 2 ก็จะโชว์ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ ส่วน volume ด้านขวามือจะเป็น volume ปรับกระแสนะครับ ซึ่งจะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ P นะครับพันตอนนี้อยู่ที่ 0% ในบรรทัดที่ 3 ด้านซ้ายมือนะครับ ผมจะลองปรับกระแสขึ้นไปนะครับ ปรับพันไปตอนนี้ผมปรับพันไปที่ประมาณ 15% นะครับ ผมจะปรับไปที่ 15% นะครับ 15% ให้ดูเข็มแอมมิเตอร์นะครับ ในโหมดนี้นะครับจะเป็นการสลับความถี่แทรกความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์เข้ามากับความถี่เดิมของตู้เชื่อมนะครับ และการทำงานก็จะเป็นการยิงพันออกมาเป็นจังหวะจังหวะนะครับ โดยมีความถี่ 1,000 เฮิรตซ์แทรกแล้วก็สลับเข้ามาในความถี่เดิมของตู้เชื่อมนะครับ ซึ่งตอนนี้ 15% พันกระแสชาร์จจะอยู่ที่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้กระแสสูงนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่ 80 แอมป์เราใช้กระแสแค่ 5% ถึง 10%ก็คือถ้า 80 แอมป์ก็ใช้ไม่เกิน 4 ถึง 8 แอมป์แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องใช้เกิน 10%นะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นการใช้ความถี่ แล้วก็ใช้พันนะครับ ก็เข้ามาจัดการกับซัลเฟตที่เกาะที่แผ่นธาตุนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กระแสสูงนะครับ ก็ใช้แค่ 5 ถึง 10%ก็พอแล้ว จะอยู่ในช่วง 4 ถึง 8 แอมป์สำหรับแบต 80 แอมป์นะครับ ถ้าเราลองชาร์จแล้วกระแสต่ำไปแล้วก็หมุนเร่งขึ้นได้เลยนะครับ โดยในโหมดนี้จะมีเสียงความถี่ขนาด 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แทรกเข้ามาด้วยในขณะที่ทำงานนะครับ ผมจะลองเร่งให้ฟังนะครับ อาจจะไม่ได้ยินนะครับ อันนี้กระแสประมาณ 20 แอมป์นะครับ จะมีเสียงความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ออกมานะครับ เดี๋ยวลดลง เพราะว่าตอนนี้ทดสอบอยู่ในห้องนะครับ ก็อาจจะมีกลิ่น ก็จะชาร์จที่แค่ประมาณเอา 5%ก็พอแล้วนะครับ เพราะแบตลูกนี้เป็นแบต 45 แอมป์นะครับ ผมจะชาร์จที่ไม่เกิน 10% 8-10% นะครับ ให้ดู ก็จะเป็นการใช้งานในโหมดสลายซัลเฟตในโปรแกรมที่ 3 นะครับ แบบรวบรัดตัดตอนนะครับ ก็โปรแกรมก็ทำงานไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะหยุดการทำงานเราก็หมุน volume ลงได้เลยนะครับ ความถี่เราก็สามารถปรับจาก volume ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นความถี่ที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 2,000 เฮิรตซ์นะครับ โดยกระแสชาร์จเราปรับที่ปุ่มด้านขวานี้เป็นการกำหนดกระแสชาร์จนะครับ ถ้าต่ำไปก็เร่งขึ้นได้นะครับ ก็ไม่เกิน 5-10% ของความจุแบตก็พอแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ในโปรแกรมที่ 3 นะครับ ผมจะลองให้ในโปรแกรมที่ 4 ต่อไปนะครับ ลด volume ลงมาต่ำสุดนะครับ อันนี้ก็ถ้าในโหมดโปรแกรมที่ 3 ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วก็ลดมาต่ำสุดไว้เลยนะครับ ทีนี้เราจะไปโปรแกรมที่ 4 โปรแกรมที่ 4 ก็คือโปรแกรมตู้เชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าโปรแกรมที่ 4 เป็นโปรแกรมตู้เชื่อมเราคงไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมจะข้ามไปเป็นโปรแกรมที่ 5 โปรแกรมที่ 4 ก็คือขีดที่4นะครับ โปรแกรมที่ 3 คืออยู่ตรงกลาง โปรแกรมที่ 5 ก็คือหมุนมาขวามือสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองกด เลือกแล้วก็หมุนมาที่ขวามือสุดนะครับ รอเครื่องบูตแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ 5 คือโปรแกรมเคี่ยวกรดนะครับ ตัวนี้หลักการทำงานก็จะเป็นการปล่อยพันกระแทกนะครับ ก็คือจะมีพันแบบยิงหยุดนะครับ ก็คือยิงประมาณ 2 วิหยุดประมาณ 2 วินะครับ ตัวนี้เป็นโหมดที่ใช้ในการเคี่ยวกรด หรือบางคนจะเรียกว่าพันกระแทกนะครับ ซึ่งตู้เชื่อมรุ่นนี้เราใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับในการเขียนโปรแกรมเพื่อให้ควบคุมการทำงานต่างๆของตู้เชื่อมนะครับ ปุ่มก็จะมีน้อยก็คือมีแค่ 2 ปุ่มนะครับ volume 2ปุ่ม แล้วก็มีสวิตช์เลือก โปรแกรมแค่นั้นเองนะครับ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบเข็มแล้วก็แบบตัวเลขนะครับ ส่วนในชุดบนนี้ก็จะโชว์ทั้งโวลต์แล้วก็โชว์ทั้งโปรแกรมต่างๆ ที่เราเลือกนะครับ ส่วนกระแสก็ดูจากหน้าจอล่างนะครับ เป็นหน้าจอแบบเข็มก็ดูง่ายนะครับ เป็นการผสมผสานกัน สองจอนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราเข้าสู่โปรแกรมที่ 5 แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะใช้งานเราจะต้องหมุน volume ลงมาซ้ายมือสุดเสมอนะครับ เพื่อให้เวลาเดิน พอเวลาเดินแล้วเขาก็จะโชว์โวลต์แบตนะครับ ซึ่งโวลต์แบตลูกนี้นะครับ เป็นโวลต์ที่เป็นแบตเต็มนะครับ มันจะโชว์อยู่ที่ประมาณ 14 โวลต์กว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นแบตที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็หลังจากเราเลือกโปรแกรมที่ 5 แล้วก็ลด volume ลงมาต่ำสุดแล้วเราก็หมุน volume ได้เลยนะครับ ผมจะลองปรับ duty นะครับ หน้าจอบรรทัดที่ 2 จะโชว์ duty ที่ 15 นะครับ แล้วก็ในส่วนของบรรทัดที่ 3 ก็จะเป็นการ โชว์ on off นะครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ 15%นะครับ กระแสอยู่ที่ประมาณ 7 แอมป์เดี๋ยวลดมาสัก 13 นะครับ ผมจะยิงหยุดอยู่ที่ 13 นะครับ ก็จะเป็นกระแสประมาณ 5 แอมป์นะครับ เป็นการ เคี่ยวกรดนะครับในโหมด โปรแกรมที่ 5 หรือเรียกว่าพันกระแทกนะครับ โดยการจะยิง 2 วินาที หยุด 2 วินาทีนะครับ เป็นการเคี่ยวกรดนะครับ ตัวนี้โดยสามารถปรับแอมป์ได้ตามต้องการจาก 0 ถึง 50 แอมป์นะครับ แบตลูกนี้เป็นแบต 45 แอมป์ผมจะยิงอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์นะครับ ก็จะไม่ทำให้แบตร้อนเพราะว่าตัวนี้เป็นการยิงหยุดไม่ได้ยิงกระแสตลอดเวลานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะพูดเร็วมากเพราะอยากให้คลิปมัน จบโดยเร็วที่สุดนะครับ เป็นการ preview แบบรวบรัดตัดตอนของทุกโปรแกรมนะครับ ในส่วนโปรแกรมที่ 5 ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการยิงพันกระแทก ยิงหยุดยิงหยุดโดยกระแสชาร์จอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ ตอนนี้ ก็รุ่นนี้ผมคิดว่าจะเป็นรุ่นที่ปุ่มน้อยที่สุด แล้วก็ลูกเล่นมากที่สุดนะครับ ครบถ้วนที่สุด แทรกความถี่สลับความถี่ปรับความถี่ แล้วก็มีโหมดพันแบบต่างๆนะครับ ให้เลือกมากมายในตัวเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของโปรแกรมที่ 5 ส่วนโปรแกรมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมลด volume ลงต่ำสุดก่อนนะครับในโปรแกรมที่ 5 โปรแกรมสุดท้ายคือโปรแกรมที่ 6 โปรแกรมที่ 6 ก็คือจะอยู่ระหว่างครึ่งระหว่างขีดล่างในโปรแกรมที่ 1 กับขีดที่2นะครับให้อยู่ตรงครึ่งนะครับ ถ้าตรงครึ่งก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ 6 นะครับ โดยผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับก่อนอื่นต้องกดสวิตช์ตัวเลือกโปรแกรมก่อนนะครับ พอได้ยินเสียงปี๊บเราก็สามารถหมุน volume ไปตามโปรแกรมที่เราต้องการได้เลยนะครับ เราก็หมุนมาระหว่างครึ่งของ 1 กับ 2 นะครับ มันก็จะกลายเป็นโปรแกรมที่ 6 นะครับ ตัวนี้ก็รอบูตนิดนึง อันนี้ยังไม่ได้ก็คือแสดงว่าเราหมุนมากเกินไปนะครับ เราจะต้องลองใหม่นะครับ หมุนแค่นิดเดียวก็พอ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งก็จะเป็นโปรแกรมที่ 6 นะครับ ก็จะเข้าบูตเข้าสู่โปรแกรมที่ 6 นะครับ ถ้าเราหมุนมากเกินไปมันก็จะไปโปรแกรมที่ 2 นะครับ เราจะต้องหมุนอยู่ระหว่างครึ่งของ 1 กับ 2 นะครับ หรือถ้ามากไปเป็นโปรแกรมที่ 2 เราก็ลดลงมาหน่อยแล้วก็กด restart ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 6 นะครับ โปรแกรมที่ 6 คือโปรแกรมยิงเซลล์นะครับ แบตตันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถแยกช่องเซลล์แบตตันที่มันตันอยู่มาทำการยิงเซลล์ได้นะครับ โดยการเจาะแต่ในการทำยิงเซลล์ในแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับมืออาชีพมากกว่านะครับ เพราะว่าเราจะต้องเจาะแบตเพื่อแบ่งเซลล์หรือเราเลือกเซลล์ที่มันตันนะครับ เราก็เอาสว่านเจาะไปที่เซลล์นั้น แล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าขั้วบวกขั้วลบต้องไล่เป็นนะครับ เหมาะสำหรับช่างมืออาชีพ ถ้ามือสมัครเล่นไม่แนะนำนะครับเขาจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าเราเจาะแบตเตอรี่แล้วก็คีบแบตในเซลล์ที่เราต้องการยิงเซลล์แบตตันแล้วนะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ 6 volume ด้านขวามือตัวนี้นะครับเราต้องหมุนลงมาตำแหน่งต่ำสุดก่อนนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมจะไม่ทำงาน อันนี้เป็นการปรับ duty cycle นะครับ โดยสามารถปรับได้สูงสุดที่ 86 นะครับ แล้วก็ส่วน volume ด้านซ้ายตัวนี้จะปรับพันนะครับ สูงสุดที่ 51% นะครับ 51% ก็คือจะต้องทำงานร่วมกัน เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดู เพราะว่าตอนนี้เราใช้แบตที่เป็นแบต 12 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราใช้แบตตันที่ว่าเราคีบแยกช่องแล้วนะครับ อาจจะเป็น 2 โวลต์ เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับโวลต์นะครับ เป็นตัวปรับโวลต์โดยผมจะลองปลดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ พอเราปลดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ ถ้าเราหมุน volume ด้านขวามือตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดโวลต์ที่จะใช้ยิงเซลล์นะครับ โดยสามารถปรับได้ตั้งแต่ 0 จนถึงประมาณ 28 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นตัวปรับโวลต์นะครับในการยิงเซลล์แบตตันนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็นตัวปรับความแรงของกระแสชาร์จ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวปรับพันนะครับ โดยสามารถปรับได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 51% นะครับ ถ้าเราคีบแบตเตอรี่ในช่องที่ตันอยู่เราก็ปรับโวลต์ที่เราต้องการยิง อย่างเช่นแบต 2 โวลต์เราอาจจะตั้งสัก 3 โวลต์ 4 โวลต์ หรือ 5 โวลต์ 6 โวลต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า เซลล์แบตตัน มันจะ มีแรงดัน ไม่เหมือนกันในแต่ละลูกนะครับ เราจะต้องทดลองด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับ ให้ฟังใน โปรแกรมที่ 6 คือโปรแกรมยิงเซลล์ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับโวลต์ครับ volume ตัวนี้ปรับโวลต์ได้0ถึง28 โวลต์ ส่วน volume ด้านซ้ายมือตัวนี้เป็นตัวปรับแอมป์นะครับ หรือพันที่จะใช้ยิงเซลล์นะครับ คือถ้าเราปรับ สูงเท่าไหร่กระแสชาร์จก็จะลงมากเท่านั้นนะครับ โดยสูงสุดปรับได้ที่ 51% นะครับ ก็จะอยู่ใน ช่วง 51% 0ถึง51 นะครับ เป็นการกำหนดกระแสชาร์จในเซลล์แบตตันที่จะยิงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของโปรแกรมที่ 6 เดี๋ยวผมจะลองคีบแบตเหมือนเดิมนะครับ ก็ทีนี้ถ้าเราจะกลับมาเป็นโปรแกรมที่ 1 นะครับ ก็หมุน volume ลงมาต่ำสุดนะครับ ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ 1 แล้วก็กด โปรแกรมได้เลยนะครับ พอกดโปรแกรมเขาก็จะ restart แล้วก็เข้าสู่โปรแกรมที่1นะครับ กลับมาเหมือนเดิม เป็นการเข้าสู่โปรแกรมที่ 1 คือโปรแกรมคุมแอมป์นะครับ โดยสามารถคุมแอมป์ได้ 0 ถึง 50 แอมป์นะครับ ซึ่งในโปรแกรมที่ 1 นี้นะครับ เราก็สามารถ หมุน volume ได้เลยนะครับ ผมจะลองชาร์จที่กระแส 4 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ เอา 5 แอมป์นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 5 แอมป์ให้สังเกตดูเข็มนะครับ เข็มแอมมิเตอร์เขาก็จะค่อยๆปรับไปตามที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าแอมป์ ไม่เกินตามที่เราตั้งไว้ก็คือ 5 แอมป์แสดงว่าแบตลูกนี้ยังปกตินะครับ แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ 5 แอมป์กระแสคุมไม่อยู่ คือวิ่งเกิน 5 แอมป์แสดงว่าแบตลูกนั้นมีปัญหานะครับ อาจจะไปต่อไม่ได้ หรือว่าอาจจะต้องเช็คดูว่ามีแผ่นธาตุแตกเสียหาย หรือว่ามีปัญหาอะไรในตัวแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ก็มันจะเป็นการทำให้เรารู้ว่าแบตลูกนั้นไม่ปกตินะครับ อาจจะต้องหาสาเหตุนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการ preview แบบรวดเร็วนะครับสำหรับตู้เชื่อมรุ่นล่าสุดที่ปรับปรุงแก้ไขใหม่ โดยให้มีปุ่มน้อยที่สุด แล้วก็โปรแกรมการใช้งานมากที่สุดนะครับ ในราคาจับต้องได้ เริ่มต้น 3,900 บาท เป็นระบบ Half Wave นะครับ ส่วน 4,500 บาท เป็นระบบ Full Wave แต่ราคานี้ไม่รวม เสียงเตือนคีบผิดขั้ว ไม่รวมรีเลย์ตัดไฟหน้าเครื่องนะครับ ต้องเพิ่มอีก 400 บาท จะได้ครบแบบ Full Option เลยนะครับ ก็สรุปแล้วจะอยู่ในช่วงราคา 3,900 บาท ถึง 4,900 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าตู้รุ่นนี้ผมเก็บไว้เยอะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ผมมีไม่ถึง 10 ตัวแล้วนะครับ ก็จะทำโปรโมชั่น 5 ตัว ส่วนเครื่องเปล่าก็ รอจัดส่งให้ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ คือที่ผมบอกไว้ก่อนว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับตู้เชื่อมรุ่นนี้ แต่ถ้าใครหาได้ อยากจะส่งมาโมนะครับ ในแบบนี้ก็ทักมานะครับ รับเฉพาะ Canto KTB ARC 451 รุ่นสีฟ้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ที่เป็นตู้สีครีมโมไม่ได้นะครับ บอร์ดคนละอย่างนะครับ เป็นบอร์ดรุ่นใหม่จะโมไม่ได้ อันนี้เป็นบอร์ดรุ่นเก่าที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็ตอนนี้เราตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 5 แอมป์เขาก็จะไต่ขึ้นมาที่ 5 แอมป์แล้วนะครับ ให้สังเกตดูที่หน้าจอ หน้าจอก็จะอยู่ในช่วง 4 แอมป์กว่าๆถึง 5 แอมป์นะครับ แล้วก็เข็มมิเตอร์ก็จะอยู่ไม่เกิน 5 แอมป์เป็นการล็อกกระแสที่ 5 แอมป์นะครับ ถ้ากระแสอยู่นิ่งแบบนี้ที่เราตั้งไว้ 5 แล้วมันอยู่ 5 แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ยังปกติอยู่นะครับ ยังรับรู้ความต้านทานภายในแล้วก็แผ่นธาตุยังสมบูรณ์ แต่ถ้าล็อกไว้ 5 แอมป์กระแสขึ้นเกินนี้แสดงว่าผิดปกตินะครับ ก็จะเป็นการตรวจเช็คแบตเตอรี่ได้ในตัวด้วยนะครับสำหรับโปรแกรม การคุมแอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงนะครับ เพราะว่าวันนี้เรารีวิวพรีวิวแบบรวบรัดตัดตอนแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ให้จบในคลิปเดียวสำหรับใครที่สนใจตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับ มีไม่เยอะเหลืออยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับ หมดแล้วหมดเลย สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นอันว่าวันนี้ทำคลิปพรีวิวเฉพาะกิจให้เพื่อนๆได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นตอนนี้ประมาณ 23 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจแบบรวดเร็ว แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ทำพรีวิวให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักสอบถามเข้ามาได้สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ